ฟูจิครับจำหนังสือเล่มนี้ได้ไหมครับ เขียนโดยคุณหมอที่บอกว่าตัวเองถูกเกลียดที่สุดในโลก ชื่อคุณหมออุจิอุมิซาโตรุเผยมุมมืดของวงการยา วงการเภสัชและวงการแพทย์ เราควรจะเลือกยาแบบไหน เพราะยาถูกโกหกซึ่งซึ่งหน้าอย่างเปิดเผยต่างจากการโกงแบบ call center ซึ่งเราควรจะต้องเรียนรู้เรื่องวงการยา เราจะได้ไม่ถูกหลอกเลือกยาได้ถูก เพราะถ้าเลือกผิดจะทำให้ร่างกายคุณพัง ยาสามารถทำร้ายร่างกายเราได้และทำให้เราเสียเงินเปล่าประโยชน์ด้วยไปดูให้รุ่นครับ ซึ่งคุณหมอเองเปิดเผยถึงความลับวงการแพทย์วงการเภสัชมาเล่าให้กับพวกเราแล้วก็บอกว่านะฮะในอเมริกามีการรักษาผิดทำให้คนจากโลกนี้ไปถึง สองแสนห้าหมื่น คนต่อปี ลองคิดดูครับว่าที่ประเทศไทยไม่มีการเปิดเผย ลองคิดดูว่ามีการรักษาผิดพลาดเยอะขนาดไหนครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ยาผิดหรือใช้ยาและเกิดผลข้างเคียงต่างๆทำให้ป่วยมากขึ้น หรือบางทีเสียชีวิตได้นะครับเราต้องเรียนรู้เรื่องตรงนี้ครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องยาแก้หวัดยาแก้หวัดไม่ได้เป็นยาฆ่าเชื้อไวรัสแต่มันมีผลข้างเคียงที่ร้ายแรงยังไงเคยเล่าไปแล้วครั้งที่แล้ววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องยานอนหลับครับทำไมเราถึงกินยานอนหลับก็เพราะว่าเรานอนไม่หลับถูกไหมครับรู้ไหมครับว่าเหตุผลของการนอนไม่หลับก็คือทำงานเยอะเกินไปเครียดและก็หนึ่งในนั้นอีกการก็คือการดูมือถือเยอะเกินไปมีแสงที่ทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เราในปัจจุบันนี้กินยานอนหลับมากขึ้นไอ้ยานอนหลับตัวนี้แหละเป็นตัวฆาตกรร้าย รู้ไหมครับว่ายานอนหลับเนี่ยนะครับกินแล้วจะทำให้เรานอนไม่หลับมากขึ้นแค่นี้ก็หนักแล้วนะครับและเป็นต้นตอของอัลไซเมอร์ในประเทศไทยมีคนเป็นอัลไซเมอร์เยอะมากนะครับหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นยานอนหลับก็ได้มาดูเหตุผลกันครับเนื่องจากยานอนหลับนะครับตอนแรกเวลาเรานอนไม่หลับเราก็จะกินยานอนหลับเมื่อกินยานอนหลับมันก็หลับดีแต่พอผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกไม่เท่าไหร่ครับแต่พอกินเรื่อยๆนะครับร่างกายเราฉลาดเราก็จะดื้อยาทำให้ยาไม่ได้ผลก็ทำให้เรากินมากขึ้นครั้งที่แล้วเรากินก็หลับนี่แล้วทำไมคนนี้กินแล้วทำไมนอนไม่หลับเราก็จะเพิ่มยาไปเรื่อยๆเพิ่มยาไปเรื่อยๆเมื่อเพิ่มยาไปเรื่อยๆครับทำให้เรามียาสะสมอยู่ในร่างกายหมอบางคนบอกว่าไม่สะสมใช่ครับไม่สะสมในตอนแรกแต่พอกินยาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเวลานานๆจะทำให้เกิดการสะสมโดยเฉพาะผู้สูงอายุจะมีร่างกายในการขับพิษออกจากร่างกายขับยาออกจากร่างกายได้น้อยครับ กระบวนการนอนหลับธรรมชาติของเรานะจะมีการหลับแบบนะฮะ REM sleep กับ non REM sleep คือแบบไหนครับก็คือเป็นคลื่นฮะหลับตื้นหลับลึกหลับตื้นหลับลึกเป็นการสลับกันไปแต่ยานอนหลับที่เรากินมันเหมือนกับน็อกเอาท์ทันทีเหมือนกับเวลาโดนรถชนแล้วเราสลบแล้วมาตื่นที่โรงพยาบาลเราจะจำอะไรไม่ได้เลยเป็นกระบวนการแบบนี้นะฮะแล้วเหมือนเวลาเราเมานะฮะแล้วเราหมดสติแล้วเราตื่นมาอีกทีอ้าวเช้าแล้วเหรอเป็นอย่างนั้นครับบางคนคิดว่าดีนั่นเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะการหลับมันต้องมีคลื่นหลับก็คือตื้นลึกตื้นลึกมันจะมีฮิปโปแคมปัสเป็นอวัยวะประมวลสมองให้เราเก็บความจำแต่ถ้าเราน็อกเอาท์นะก็คือการหลับไปเลยไม่มีคลื่นหลับลึกหลับตื้นอะไรเลยไม่มีนะเวลาเรากินยานอนหลับจะไม่มีคลื่นแบบนี้เลยเมื่อไม่มีคลื่นแบบนี้ก็จะไม่มีการใช้การประมวลสมองเพื่อความจำจึงทำให้ความจำเราเสื่อมครับตัวฮิปโปแคมปัสเนี่ยมันจะไม่ทำงานครับทำให้เรานะอนาคตมีโอกาสเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ครับ มีการเตือนแบบนี้มาก่อนไหมครับ คุณหมอทุกคนผมเชื่อเป็นคนดี แต่เขาไม่มีเวลาในการเตือน เพื่อนๆไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน นักวิทยาศาสตร์ออกมาเตือน และข้อมูลของประเทศญี่ปุ่นออกมาเตือน เราจะมีข้อมูลพวกนี้น้อยๆครับ เพราะเรารักษาแค่เรื่องการนอนหลับ แต่ไม่ได้ดูถึงอนาคตว่ามันจะทำให้คนไทยเป็นอัลไซเมอร์เยอะขนาดไหนครับ ยิ่งกินยาแล้วยิ่งดื้อยาดื้อยากินยามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จะทำให้เราเสี่ยงขนาดไหนครับ ถ้าเรากินยานอนหลับต่อเนื่องเรื่อยๆ เราจะติด ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดอย่ากินยานอนหลับ ให้เราแก้ปัญหาการนอนหลับด้วยตัวเราเอง โดยไม่ต้องกินยา เพื่อนๆรู้วิธีการรักษาแก้การนอนไม่หลับไหมครับ เราจะมีวิธีการรักษาแบบธรรมชาติ ซึ่งผมเคยทำวิดีโอไว้แล้ว และเพื่อนๆสนใจนะครับ รักษาโดยไม่กินยา เป็นผลวิจัยและมีการเปิดเผยจากหมอญี่ปุ่น นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจข้างล่างข้อความนี้นะครับ จะมีที่แอดเข้าไปในเพจสีเขียว ย้ำนะครับข้างล่างแอดเข้าไปในเพจสีเขียวนะครับ แล้วเพื่อนๆกดเข้าไปเป็นเพื่อนของผม แล้วเข้าไปเขียนข้อความว่าอยากได้วิดีโอฟรีวิธีการนอนหลับโดยไม่ต้องกินยา ย้ำนะครับให้เข้าไปกดในปุ่มสีเขียว ไม่ใช่ข้อความข้างล่างครับ แต่มันอยู่ข้างล่าง ข้างล่างมันจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเป็นเพื่อนของผม แล้วขอวิดีโอฟรี ถ้าเขียนข้อความเฉยๆขออนุญาตไม่ส่งให้นะครับ เฉพาะคนที่แอดมาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ จริงๆแล้วยาที่ไม่ควรกินกินแล้วมีผลข้างเคียงต่ออนาคตของเราเป็นโรคร้ายและทำลายชีวิตเรายังมีอีกหลายตอน ติดตามดูวิดีโอครั้งต่อไปนะครับ